ส่งเสริมอัตลักษณ์ สร้างความเข้าใจ เรียนรู้ชายแดนใต้ ผ่านสารคดีวิทยุใต้สันติสุข โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก สงขลา
อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา พื้นที่ที่เคยถูกปกคลุมด้วยความหวาดกลัวจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ผู้คนทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมต่างใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง แม้กระทั่งการออกไปทำงานนอกหมู่บ้าน ก็ไม่อาจมั่นใจได้ว่าจะกลับบ้านอย่างปลอดภัย นี่จึงเป็นที่มาของการแสวงหาความหวังครั้งใหม่ ราษฎรตำบลเปียนและตำบลบ้านโหนดจำนวน แปด หมู่บ้าน จึงร่วมกันทำหนังสือขอพระราชทานความช่วยเหลือจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอให้ทรงพระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่าง เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพให้ประชาชนได้ทำกินอยู่ใกล้บ้าน และเพื่อให้เกิดโครงการนี้ขึ้น ชาวบ้านในพื้นที่แม้จะต่างความเชื่อ ต่างศาสนาแต่ทุกคนพร้อมใจกัน ยกที่ดินสาธารณประโยชน์กว่า สองร้อย ไร่ และที่นาร้างอีก หนึ่งร้อย ไร่ ถวายเป็นพื้นดินแห่งการเริ่มต้นใหม่ จากพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนั้น ฟาร์มตัวอย่างบ้านควนหรัน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา จึงถือกำเนิดขึ้น เสมือนร่มเงาแม่ของแผ่นดิน ที่ปกป้องและประคับประคองลูกหลานในพื้นที่แห่งนี้ สายชนพรหมนุ้ย อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ชาวตำบลเปียน ผู้พลิกชะตาชีวิตตัวเอง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดิน ในอดีตสายชนเคยทำงานรับจ้างทั่วไป รายได้ไม่แน่นอน ชีวิตเต็มไปด้วยความลำบาก เพราะไม่มีอาชีพหลักติดตัว วันหนึ่ง มีโอกาสได้เข้าอบรมในโครงการฟาร์มตัวอย่างแทนน้องสาว ที่นั่นเขาได้เห็นการปลูกผัก การขยายพันธุ์พืชการทำปุ๋ยหมัก การเลี้ยงแพะ เลี้ยงไก่ เมล็ดพันธุ์ความสนใจจึงเริ่มเติบโตเช่นเดียวกับต้นกล้าที่กำลังงอกงาม จนผู้จัดการฟาร์มเห็นศักยภาพ และชักชวนให้เขาเป็นสมาชิกเต็มตัว จากแรงงานรับจ้างไร้หลักแหล่ง วันนี้สายชนกลายเป็นวิทยากรหัวหน้าฐานการทำปุ๋ยหมักและปุ๋ยอินทรีย์ของฟาร์มตัวอย่างบ้านควนหรันอย่างเต็มภาคภูมิ นอกจากการทำงานในฟาร์ม สายชนยังได้รับมอบหมายให้ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆในอำเภอสะบ้าย้อย เพื่อตั้งแปลงพืชผัก พริก มะเขือ ข้าวโพด ตะไคร้ รวมถึงการเลี้ยงไก่ดำภูพาน ห่าน เป็ด และวัวที่ฟาร์มสนับสนุน เมื่อชาวบ้านเห็นผลผลิตจากความพยายามของสายชน ความสนใจก็เริ่มงอกงามขึ้นทีละน้อยในใจของชาวบ้าน บางคนมาขอคำปรึกษาเรื่องการทำปุ๋ยหมัก บางคนขอซื้อไก่ดำไปเลี้ยง ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของฟาร์มตัวอย่าง ตามพระราชปณิธานของพระพันปีหลวง นั่นคือการทำให้เห็นก่อน เพื่อให้เชื่อและให้ทำตาม วันนี้สายชนมีรายได้จากฟาร์มเฉลี่ยเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท บวกกับรายได้จากพืชผักและสัตว์เลี้ยงอีกกว่าหลายพันบาท รวมเป็นรายได้หลักหมื่นต่อเดือน ชีวิตที่เคยดิ้นรน กลายเป็นชีวิตที่มั่นคงและภาคภูมิใจ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงมอบทั้งผืนแผ่นดินทำกินและองค์ความรู้ เพื่อให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ฟาร์มตัวอย่างบ้านควนหรัน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา จึงไม่ใช่เพียงฟาร์มสาธิตเกษตร แต่คือพื้นที่แห่งความปลอดภัย คือคำตอบของการสร้างอาชีพ คือแหล่งอาหารปลอดภัยของชุมชน และคือชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นใต้ร่มพระบารมีแม่ของแผ่นดิน
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมสร้างหนทางสู่สันติภาพ นำทางด้ามขวานสู่สันติสุข